สวัสดีครับ ธนพัฒน์บุญสนานครับ ชื่อเล่นชื่อตั๊บครับ จบการศึกษาจากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรครับ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีครับผม ธุรกิจที่ทำอยู่ทุกวันนี้ก็คือเป็นเจ้าของบริษัท ธ.ไก่ชนจำกัดนะฮะ ไม่ได้ตีไก่ไม่ทำอะไรเกี่ยวกับตีไก่นะฮะ คือทำธุรกิจเกี่ยวกับไม้ไผ่ งานสถาปัตยกรรมไม้ไผ่ คือว่าแบ่งเป็น สาม ส่วนที่บริษัทผมทำอยู่ หนึ่งก็คืองานทรีทเมนต์ไม้ไผ่ ก็คือทำให้ไม้ไผ่เนี่ยลดข้อจำกัดด้านการก่อสร้าง มอดไม่กิน ปลอดจากพวกแมลงทำลายเนื้อไม้ทั้งหลายนะฮะสองคือขั้นตอนการออกแบบที่ผมเรียนมาจริงๆ ก็คือจบจากคณะสถาปัตย์มาก็คือต้องออกแบบนะฮะขั้นตอนที่สามก็คืองานก่อสร้าง ซึ่งก็คือต้องใช้เวลาศึกษาพอสมควร แล้วก็ใช้ช่างที่มีประสบการณ์ สรุปก็คือทำงานก่อสร้างไม้ไผ่นั่นเองนะฮะธุรกิจที่ประสบความสำเร็จสำหรับผมเนี่ยก็คือการรวยเนี่ยมันเป็นอย่างหนึ่งที่ผมต้องการ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็คือบริษัท ธ.ไก่ชนเนี่ยไม่ได้ประสบความสำเร็จคนเดียว คืออยากให้วงการไม้ไผ่ไทยเนี่ยประสบความสำเร็จด้วย เหมือนกับผมรักไม้ไผ่มากเนี่ยเหมือนคนรักฟุตบอลมากเนี่ยต้องรู้สึกซีเรียสอยู่แล้วเมื่อทีมชาติไทยเนี่ยเตะแพ้เวียดนามแพ้อินโดนีเซียอย่างเงี้ยนะฮะอย่าไปโทษคนอื่นฮะโทษตัวเอง คือตัวเองนี่ทำดีแล้วหรือยังคือตัวผมเนี่ยพัฒนาตัวผมเองพัฒนาบริษัท บริษัทของผมเนี่ยเปิดเผยความรู้ แล้วก็ให้ความรู้กับนักเรียนนักศึกษากับมหาวิทยาลัยมากพอสมควร อยากให้โตไปด้วยกันเพื่อให้สถาปัตยกรรมที่มันเป็นไม้ไผ่จริงๆเนี่ยไปสู่ระดับอาเซียนจริง ๆ ที่ทางรายการต้องเลือกผมจริงๆเนี่ยเพราะว่างานผมสวยจริงๆ ดีจริงๆ งานมันมีคุณค่าจริงๆ แต่เรื่องหนึ่งที่คนพูดกันเรื่องอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ไม้ที่เอามาทำก่อสร้างเนี่ย อย่างไม้ไผ่เนี่ยสามปีสี่ปีเนี่ย diameter ได้สี่นิ้วห้านิ้วแต่กระทั่งไม้สักเนี่ยอาจจะใช้ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นถ้าธุรกิจเกี่ยวกับไม้ไผ่เนี่ยมันมา การตัดไม้ทำลายป่าเนี่ยต้องลดลง เวลานี่มีสองนาที เพราะฉะนั้นผมต้องรีบพูดมากนะฮะ ถ้าเกิดว่าใครอยากติดต่อกันมากกว่านี้อยากฮอตจิตจิตจัดตะละตะแต่ผมมากกว่านี้นะฮะ ติดต่อด้านล่างครับผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ